ทดสอบไลฟ์ KimiEng กันนะคะ เอาล่ะ ขอเช็คสภาพก่อนว่าอัดวิดีโอหรือยัง โอเค อัดแหละ เริ่มเลยนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนแต่งประโยคในภาษาอังกฤษ จากหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับ Krudew เริ่มจากศูนย์ก็เก่งได้เองชัวร์นะคะ โดย Kimifukuyume วันนี้วันที่สิบก็คือวัน KimiEng ของเรานั่นเองนะคะ เอาละเริ่มเลยดีกว่า กริยากริยาหนึ่งตัวผันได้หลายแบบ V infinitive infinite infinitive infinitive ออกตี้ตลอดเลยอะ V infinitive <laughs> อ่านถูกไหมเนี่ย ก็คือรูปดั้งเดิมนะคะ ก็คือ verb to be นั่นเองนะคะ เป็นอยู่คือ V หนึ่งก็คือรูปรูปดั้งเดิม เติมด้วย s หรือ es เมื่อเป็นเมื่อประธานเป็นพหูเป็นเอกพจน์นะคะ เติม s หรือ es ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เช่น is am are ต่อไปกริยาว่าช่องสองนะคะ ก็เติม ed เปลี่ยนรูปก็คือ was were นั่นเองนะคะ ส่วนส่วน v สามเติม ed เปลี่ยนรูปเท่ากับ been verb ing ก็คือ verb หนึ่งบวก ing นะคะ เป็น being อ่ะ สรุป verb to be ก็คือ be is am are was were been being ต่อไป verb do นะคะ do เท่ากับทำนะคะ verb หนึ่งคือ do does verb สองเติม ed นะคะ ก็เป็น did อันนี้คือการผันของ verb นะคะ การผันของ verb verb สาม done verb ing ก็คือ doing ทวนนะคะ do เท่ากับทำ do does verb หนึ่ง verb สอง did verb สาม done นะคะ ต่อไป have เท่ากับมี แปลว่ามี verb หนึ่ง had have เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ให้เติม e s หรือ es นะคะ verb สองก็คือเติม ed เข้าไปก็เปลี่ยนรูปนะคะ had verb สามก็ had verb ing ก็คือ having ต่อไป play แปลว่าเล่น verb หนึ่งก็คือ play หรือ plays play เติม s นั่นเองนะคะ plays อย่างนี้นะคะ verb สอง play ed นะคะ plays verb สามก็ plays มันก็ถ้า play มันจะง่ายเนาะ playing verb ing ก็ playing Go ก็คือไป verb หนึ่งเติม s หรือ es ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ go goes อืม ปกติเราไม่ค่อยใช้ go es กันเนาะ มันเลยไม่คุ้นเคย verb สองก็จะเป็น go แล้วก็ verb สองก็เป็น went verb สามก็เป็นกันนะ verb ing going อ้าวจบ <laughs> จบไวมาก ทำมาแค่นี้จริง อ่ะ เอาละ ตัวอย่างประโยคของ is am are นะคะ ก็เป็น he is going to school now he is going to school now ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ is บวก verb ing นะคะ เขากำลังไปโรงเรียนตอนนี้ ส่วนตัวอย่างของ do นะคะ เอ๊ะเขาไม่มีตัวอย่างให้เราเลยเหรอ อ่ะ เอาตัวอย่างของ go แล้วกันค่ะ เอาของ go go es ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้ go es กันนะคะ goes นี่ว่าอ่านอย่างนี้เปล่า แต่ว่าขออนุญาตเปิดดิกดีกว่า ห่างหายจากวงการภาษาอังกฤษมานานนะคะ ลืมหมดแล้ว
Goes. Goes.
Gosh gosh
Goes.
อ่ะ อันนี้คือสรุปก็คือกริยาหนึ่งตัวผันได้หลายแบบ ก็คือ verb to be ผันได้ is am are แล้วก็ verb สอง was were อันนี้คือการสรุปนะคะ แล้วก็ verb สาม been แล้วก็ verb ing being ส่วน ส่วน do ก็เป็น verb หนึ่ง do does verb สอง did verb สาม done verb ing doing ง่ายๆนะคะคำนี้เอา have ตัวนี้ verb หนึ่งคือตัวนี้มาใส่ ing ก็เป็น having ตัด e ออกนะคะ verb หนึ่ง had have verb สอง had verb สาม had ปุ๊บ ถ้าเราแบบว่าไม่มั่นใจว่าเราอ่านถูกไหมก็พิมพ์เลยนะคะ ในดิกลองดู
Head. Head. Head.
had
Head.
โอเคค่ะ จบไปแล้วที่เรียบร้อยไวมาก เอาแบบสั้นๆ ได้ใจความนะคะ อันนี้ตัวอย่างของของคำว่า go นะคะ verb หนึ่งเท่ากับปัจจุบันก็คือ he goes to school every day. He goes to school every day ประธานเป็นเอกพจน์ให้เติม s หรือ es เข้าไปนะคะ ก็แปลว่าเขาไปโรงเรียนทุกวัน verb สอง อดีตนะคะ He went to school yesterday. He went to school yesterday. เขาไปโรงเรียนเมื่อวาน ต่อไปจะเป็น had have บวก gone นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยชิน
Gone.
อ่า ถูกต้อง อ่านว่า gone
Gone.
gone อ่านว่า gone นะคะ had have อ่า โอเค ตรงนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ had have ตามด้วย verb verb สามนะคะ แปลว่าแล้วหรือ แล้ว แปลว่าแล้วกับคำว่ายังนะคะ แล้วแล้วก็ยัง ก็คือถ้าใส่ verb สามเข้าไปนะ เช่น he had gone to school. He had gone to school ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ had บวก verb สาม เขาไปโรงเรียนแล้ว ไม่ใช่แปลว่ามีอย่างเดียวนะคะ ถ้าเราใส่ verb สามเข้าไปมันก็จะเป็น verb สามของ gone นะคะ ไม่ใช่ verb สามของ have นะคะ verb สามของ gone ก็จะเป็นคำว่าแล้วหรือหรือหรือยัง แล้วกับแล้วแล้วก็แล้วแล้ว มันมีคำว่าแล้วแล้วก็ยังนะ <laughs> ต่อไป go go เหมือนเดิมเรายังอยู่ใน go นะคะ verb go will ตามด้วย verb หนึ่งนะคะ แปลว่าจะนะคะ ก็คือจะไป ที่แน่ๆ will แปลว่าจะอยู่แล้วนะคะ He will go to school soon. He will go to school soon. เขาจะไปโรงเรียนเร็วๆนี้ แล้วก็ verb to be นะคะ is am are นะคะ นี่ก็อ่านแล้วก็อ่านอีกรอบนึงก็ได้ He is going to school now. Is go ก็คือคำว่า ing นะคะคำว่า ing ก็คือ verb ing ก็แปลว่ากำลังอยู่แล้วนะคะ ก็คือถ้าใส่ใน go เข้าไปก็จะเป็น going. He is going to school now ก็แปลว่าเขากำลังไปโรงเรียนตอนนี้นะคะ She did homework yesterday. เธอทำการบ้านเมื่อวานนี้ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆหน่อยนะคะ ก็แบบสำหรับใครที่ยังไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ โอเค จบไปแล้วครับ กับ KimiEng ของเรานะคะ แล้วเจอกันกับ KimiEng อีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบของเดือนถัดไปนะคะทุกคน เอาละ เราก็ไปกันเถอะ เฮ้ย ผ่านไปสิบนาทีเอง